สิไปยากอิหยัง สำหรับกฤษดา กาแมน เขาเล่นดี แต่ว่า โค้ชก็ต้อง วางตำแหน่งให้เขาให้มันถูกต้อง สำหรับผมแล้วแนะนำว่าให้เล่นระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง กองหลังสี่แม่นบ่ล่ะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนี่ล่ะก็คือกฤษดา กาแมนที่ผมแนะนำว่าให้วางตำแหน่งเขาไว้ หน้าเซ็นเตอร์กองหลังไทยเฮา ให้กฤษดา กาแมน จับตายกองหน้าคู่ต่อสู้ ให้กฤษดา กาแมน เอ่อเป็นตัวรับฟรี กองหน้าคู่ต่อสู้สิไปไสก็แล้วแต่ทุกอย่างก้าว ให้กฤษดาตามตลอด บอกง่ายๆก็คือว่าตัวติดโตตลอด บ่ต้องให้กฤษดา กาแมนเฮ็ดอิหยังหลาย ตามตัดเกมกองหน้าคู่ต่อสู้อย่างเดียว แล้วให้ กองกลางสี่ตัวของเฮา เป็นตัวทำเกม แค่เนี้ย มันสิไปยากอิหยังครับ แค่นี้ กองหน้าคู่ต่อสู้ กะ บ่มี เวลาพักบอล บ่มีเวลาเอาบอลลง มายิงเฮาแล้ว เพราะว่า ให้กฤษดาตามติดทุกอย่างก้าว ให้กฤษดาเล่นฟรีไปเลยบ่ต้องไปห่วงกับเกมอิหยังทั้งสิ้น ห่วงตั้งแต่กองหน้าเขาอย่างเดียวติดอย่างเดียวเขาขึ้นโหม่งเฮาก็เทคโหม่งเบียดโหม่ง เขา ทะลุบอลแทงบอลมาให้กองหน้าเขาก็ให้กฤษดา กาแมนโฉบไปตัดหน้าทำลายเกมเขาอย่างเดียวแค่นี้กองหน้าเขาเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว โอกาสเฮาก็มีแค่เสมอกับชนะ โอกาสแพ้ก็บ่มี ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อสำหรับกฤษดา กาแมน เอ่อผู้ที่ อยู่คร่ำหวอดวงการฟุตบอลไทยหรือว่าโค้ชฟุตบอลไทย ก็ขอเสนอนะครับผม กฤษดาน่ะ ให้ไปยืนค้ำกองหลังไทยเฮา ปิดตายกองหน้าคู่ต่อสู้ทุกอย่างก้าว แค่เนี้ยบ่ยากหรอกครับ ฟุตบอล กองหน้าเขา อย่างไรก็แค่สองตัว บางเทื่อก็แค่ตัวเดียวให้กฤษดา กาแมนจับตายไปเลยครับฝากไว้นะครับเด้อ